จะแสดงว่าคนที่เคยไปทำอะไรที่เนี้ย ทำอะไรที่เกี่ยวกับบ้านกับเมือง
ค่ะ
ไปทำให้สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ของบ้านเมืองสิ่งที่เป็นเคารพของบ้านเมืองนะต้อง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 มัวหมองต้องลดทอนพระราชอำนาจหรืออะไรลงเนี่ยเขาคิดกันอย่างนั้นและคิด
อืม ค่ะ
นี่ต้องตอบ
การใหญ่อย่างขนาดนั้น
เอส เอ็ม เอส เขานะ
ครับ
ค่ะ
ที่ไม่แตกเพราะว่าเขากลัวประชาชนไม่รู้
ครับ
ว่ายักษ์ที่หัวขาดน่ะ
หน้าแบบไหน
หน้าเหลี่ยมนะ
หน้าสี่เหลี่ยมโบโท แต่ก็ไม่รู้สิ
ครับ
ค่ะ
แหม
ครับ
ค่ะอาจารย์หมอคะท่านคะ เรื่องต่อไปก็เราพักเรื่องของคนปีฉลูแล้วก็ยักหน้าเหลี่ยมเอาไว้นะคะแล้วก็
ครับ
คงจะต้องเป็นเรื่องของการติดตามตอนต่อไปรวมไปถึงวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะว่าจะคิดเห็นกันอย่างไรก็อาจจะคล้ายบ้างแตกต่างกันไปบ้างนะคะแต่ว่าอีกเรื่องนึงค่ะท่านขาที่อยู่ใน ความสนใจอย่างมากเพราะว่าถือว่าเป็นประโยชน์ของคนทั้งชาติเป็นประโยชน์ของประเทศชาติด้วยคือเรื่องของการประมูล สามจี ตอนนี้ก็หลายๆฝ่ายออกมาตั้งข้อสังเกตกันว่ามีเรื่องของการโกงไม่โกงอะไรก็ตามแต่แต่ว่าทั้งสองท่านพระชาคาดว่าน่าจะตั้งข้อสังเกตแตกต่างไปจากเรื่องของการโกงหรือว่าไม่โกงอาจารย์หมอตั้งข้อสังเกตเรื่องการประมูล สามจี ว่ายังไงบ้างคะ
ผมผมอ่านหนังสือพิมพ์แล้วผมประหลาดใจมากเลย
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวผู้ทำข่าวผู้ให้ข่าว เคยนึกไหมว่าตัวเองอ่ะ
ค่ะ
เป็นประชาชน
ค่ะ
กำลังจะเป็นผู้ใช้บริการ
อืม
ทำไมไม่เคยถามเลยว่าขบวนการอย่างเงี้ยนะ
ใช่ ค่ะ
แล้วตอนจบเนี่ยเองจะคิดค่าบริการค่าเท่าไหร่
ใช่จะแพงขึ้นแค่ไหน
เออ เออตอนนี้ผมใช้ สามจี เกอยู่เนี่ยคิดผมบวกแบกหกร้อยบาท
ค่ะ
หลังจากคุณทำสัญญาเสร็จจ่ายเงินให้หลวงแค่นี้หมื่นล้านอะไรต่ออะไรแล้วคุณจะคิดผมเท่าไหร่
อืม
หนังสือพิมพ์ต้องถามที่
ใช่ขนาด สามจี
อ่ะ
เก๊
เออประชุมแล้ว สามจี จริงเนี่ยจะคิดเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
ประชาชนผู้ต้องจ่ายตังค์น่ะเท่าไหร่
อืม
อุ้ยไปบอกประมูลเท่านู้นไม่ใช่ไม่ใช่ผมจะเล่าให้ฟัง
ค่ะ
เมื่อสมัยที่ เราคนกรุงเทพพระมหานครยังไม่รู้หรอกไอ้รถลอยฟ้าเนี่ย
ค่ะรถไฟฟ้า บี ที เอส
เออมันลอยได้ลอยไม่ได้โอ้โหเดินขบวนไม่อยากให้สร้างเพราะว่าจะทำให้คนกรุงเทพมองไม่เห็นพระจันทร์เนื่องจากเจ้ารางรถไฟมันไปบังพระจันทร์
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมว่าก็โอ้โหไม่มีเรื่องอื่นจะค้านแล้วเหรอเว้ย นะ ก็จน วางศิลาฤกษ์แล้วก็จะค้านอยู่นั่นน่ะ
ค่ะว่าไม่เห็นพระจันทร์
เออว่าไม่เห็นพระจันทร์เราแน่ที่สุดเลยนะ
ค่ะ
โรงเรียนฝรั่งโรงเรียนหนึ่ง
ค่ะ
ไม่เอา มาทำอย่างนี้
ทำไมคะ
เป็นมลภาวะ
อื
เดี๋ยวฝุ่นจะเข้าโรงเรียน
ม เด็กนักเรียนจะได้รับมลภาวะอืม
นะ เออได้รับฝุ่น เจ้า คนทำบอกว่า เดี๋ยวผมทำเสร็จแล้วขอ ขอให้มาสร้างสถานีรถไฟฟ้าตรงนี้จะไม่สร้างให้นะ
ค่ะ
เพิ่งนึกได้
ค่ะ
เอายอมยอมแล้วเป็นยังไงครับ โอ้ยเดี๋ยวนี้แทบจะไหว้ผู้มาสร้างสถานีรถไฟให้เพราะอะไร
สถานีไว้ให้ ค่ะ
ลูกหลานตัวเองมารถ รถยนต์รถติด
ค่ะ
จะมาไม่ทันแล้ว
ขึ้นรถไฟฟ้า
จอดรถ ขึ้นรถไฟฟ้าสถานีไหนก็ได้
ใช่
พอมาจอดปุ๊บเดินจากสถานี
เข้าโรงเรียน
เข้าโรงเรียนเลยเห็นไหม แต่ว่าไม่นั่นไม่เป็นไร
ค่ะ
ตอนนี้ เวลาประชุมอ่ะ เฮ้ยแล้วกทมจะคิดค่าธรรมเนียมเท่าไหร่
อืม
จะคิดค่าสัมปทานเท่าไหร่คิดคิดค่าสัมปทานเท่าไหร่
คิดค่าโดยสารเท่าไหร่ด้วย ค่ะ
ปรากฏว่าเนื่องจากไม่รู้เลย
ค่ะ
ไม่เคยมีอย่างนี้ในประเทศไทยมาก่อน คิดเท่าไหร่วะ
ยังไงดีอะคะ
เออยังไงดี
หลักการอะไรล่ะ
เออราคาอะไรดีปรากฏว่าทางกทมเขาประชุมเสร็จเขาว่ายังไงรู้ไหม
ค่ะ
สัมปทานจะให้กทมเท่าไหร่ไม่ไม่พูดถึงพูดถึงค่าโดยสารของประชาชน ตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางเท่าไหร่
อืม ค่ะ
ใครเสนอต่ำสุดเอาไปเลย ใช่ไหม
อ๋อ
ผู้ปกครองต้องดูประชาชนเป็นหลัก
ค่ะ
เนี่ยเหมือนกันผมก็ว่าไอ้เจ้า สาม เอ็ม เนี่ย
สามจี
สาม จี สาม เอ็ม มันนี่มันนี่
ค่ะ
มันนี่มันนี่ไม่ใช่หรอกที่ผมพูด สาม เอ็ม ผมผมติดใจ
ค่ะทำไมคะ
นายกผมอะ
ค่ะทำไมอะคะ
ประเทศจะเจริญได้นะ
ค่ะ
นักผู้บริหารนี่นะต้องคิดถึง สาม เอ็ม วันนั้นประชุมใครรู้ไหม ปลัดกระทรวงไปจนถึงอธิบดีเลยนะ
ค่ะ
โอ้โห เด็กปริญญาโทอเมริกา
ค่ะ
สอนปลัดกระทรวง
อืม
รู้ไหมว่าผู้ใหญ่พวกนี้กว่าจะเป็นปลัดกระทรวงอ่ะ
ค่ะ
เขาตายเต้ามาตรงไหน มาถึงไหน
ค่ะ
ท่านก็บอกว่า
ใช้ทั้งความรู้ความสามารถ
ประเทศจะเจริญต้องใช้
อืม
สาม เอ็ม ผมดูในในนั้นนะ
ค่ะ
ท่านปลัดหลายคนตกใจเอ้า
ค่ะ
ท่านคนนึกในใจเอาลูกจะมาสอนอะไรพ่อล่ะลูกฮะ
สาม เอ็ม
สาม เอ็ม
ค่ะ
นะ man money อะไรนะ man money อะไรอีกอันหนึ่งนะสามสาม
ค่ะ
man สาม man เออ
อืมค่ะ
เออ ไอ้นี่พวกปลัดเขาไปสอนเด็กๆข้างล่างเขาไปสอนด้วยซ้ำต้องให้อธิบดีไปสอนนะนะ
ค่ะ
คือคนเงินอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะ ท่านนะท่านรัฐนายกรัฐมนตรีท่านนั่งเก้าอี้วิเศษก็จริงนะ ที่ไอ้เก้าอี้บานนี่เก่งจริงๆนั่งปุ๊บ ไอ้คนไปนั่งรู้ทุกอย่าง
ค่ะ
รู้ทุกอย่างแล้วเพื่อนที่เป็นปลัดอ่ะเขาบอกเฮ้ย เอ็งนึกยังไงวะให้เด็กทารกมาจิกหัวเอ็งสอน สาม เอ็ม
สามเอ็ม
อะไรเงี้ย ใช่ไหม
ค่ะ
ก็เนี่ยเอาข้ามแล้วเอามาพูดเรื่อง สาม จี ต่อ ตกลง สาม จี เนี่ยนะแทนที่ผู้สื่อข่าวจะถาม
ค่ะ
ผู้รับผิดชอบทั้งหมดว่าตกลงประมูลเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว
อืม ค่าบริการจะเป็นยังไง
ผม ผมประชาชนต้องจ่ายเท่าไหร่
ค่ะใช่
ผมประชาชนต้องจ่ายเท่าไหร่ไม่มีถามสักคนเลยแล้วยังมีอีกนะ
อืม
ถามต่อเลยในเมื่อสาม สาม จี เป็นของแท้แล้วอ่ะ
ค่ะ
ไอ้ที่โทรไม่ติดเนี่ย
อืม
แล้วคิดตังค์อ่ะ
ใช่ อินเทอร์เน็ตหลุดก็บ่อยๆเนี่ย
นิดไม่หลุดแล้วก็คิดตังค์อ่ะ
ใช่
ทำไมพอคิดตังค์ถ้าเรารู้ทันนะโทรไปนะ
ค่ะ
เขา สอบให้ ทบทวนให้
ค่ะ
เพื่อนผม โทรไปไอ้นี่มันละเอียดพอเติมเงินเสร็จปุ๊บเฮ้ยหายไปไหนหกบาท
ค่ะ
ก็โทรไปเลย
ค่ะ
ให้เช็คย้อนหลังหนึ่งหนึ่งเดือนเขาบอกเช็คได้แค่สามเดือน
ค่ะ
คืนเงินเพื่อนผมหกร้อยบาท ไอ้เพื่อนผมพอคืนเงินหกร้อยบาทตกใจเลยนะโทรถามเฮ้ยแล้วสามปีที่แล้วอ่ะ
ค่ะ
ก็เช็คไม่ได้
แค่สามเดือนคุณคืนผมหกร้อย
ใช่ ได้หกร้อยบาท
แล้วสามปีที่แล้วเขาบอกว่าเครื่องเช็คได้แค่สามเดือนย้อนหลัง
สามเดือนเท่านั้น อันนี้อาจารย์หมอหมายความว่าเวลาที่เราโทรออกไปแล้วจริงๆแล้วสายยังไม่ติดแต่ว่าเราเสียค่าโทรศัพท์แล้ว
เสียค่าแล้ว
ยังไม่ได้คุยกับสายสาย
ฮะฮะ
คุยกับคู่สนทนาเลย
ไม่คิดตังค์
คิดตังค์แล้วอืม
แล้วคิดเกินอีก คิดเกินสามารถร้องเรียนได้
ค่ะ
เขาตรวจสอบให้ถ้าเกินคืนเงินให้ด้วยนะ
อืม
แน่ แล้วเขาบอกว่าแล้วสามปีที่แล้วสามปีที่แล้วเช็คไม่ได้เช็คได้แค่สามเดือน
ค่ะ
เออเขาก็เลยบอกว่า
สามเดือนยังให้มาหกร้อยบาท
พวกเรานะ ทุกๆหนึ่งเดือนโทรไปให้เขาเช็ค
ค่ะ
คุณได้คืนอย่างน้อยแปดสิบบาท
อืม
อ่า ถามถามว่าเจ้าบริการเราสามบริษัทเนี่ยเหมือนกันหมดไหมเหมือนกันหมดเลย
ค่ะ อ
มันืตั้งโปรแกรมฉลาดอะ
ม ค่ะ
นะแหมพูดนิดหน่อยช่องสามนะครับเนี่ยไม่ใช่ช่องสามสมัยอยู่ช่องเก้านะนะตาวรินนะ
ค่ะ
ครับ
ไอ้เคาะไปสามวิห้าวิโอ้โหร้อยกว่าล้านอ่ะ
ใช่ได้ไปร้อยกว่าล้าน
เออ เอาตกลงก็อย่างนี้ครับ สามจี คุณจะกี่บาทผมไม่รู้แต่เสร็จแล้วจะคิดผมเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ค่ะจะแพงขึ้นสักแค่ไหนจะถูกลงหรือเปล่า
นะ เอออย่าคิดแพงมากนะ
อาจจะถูกลงก็ได้นะคะอาจารย์หมอ
มีที่ไหนแล้ว ไม่มีพ่อค้าที่ไหนหรอกแบบทฤษฎีเขาบอกว่า จ่ายค่าสัมปทานถูก
ค่ะ
แล้วจะคิดถูก
ใช
มากอ่กดองทำธุรกิจอะไรก็ต้องกำไรมากที่สุด
อื
โธ่เอ้ย
ม
เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีอย่างนี้สิคุณให้สัมปทานรัฐบาลเท่าไหร่ก็ตาม
ค่ะ
แต่ว่า จะมาคิดค่า สามจี กับประชาชนห้ามเกินเท่าไหร่
อืม
เออใครให้ต่ำสุดเอาไปเลย
ค่ะ
เก้าช่องให้หมดเลยทั้งเก้าช่อง
อืม
เนาะ อันนี้เก้าช่องเอาสามหารแบ่งไปคนละสามใครมันจะประมูล
ใช่ ได้กันทั่วทั่ว
เออมีมีมีช่องเก่าอ่ะ
ค่ะ
เขาอยากจะติดกับ ที โอ ที เขาเลยจ่ายเงินให้อีกนิดหน่อย
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วคอยดูเถอะไอ้ที่มันไปติดกับ ที โอ ที คอยดูอ่ะ นิยายเรื่องนี้
จะเป็นยังไง
ยังจะมีต่อ
อืม
เจ้านี่มีสามจะบวก ที โอ ที เป็นหก
ค่ะ
โอ
จะต้องติด้ตามกันต่อไป
อย่าคิดว่าไม่รู้นะ
<laughs> ค่ะท่านวรินทร์ค่ะ
ผมผมผมเปิดประเด็นอย่างนี้นะครับเรื่อง สามจี เนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญก็คือว่า ประเด็นเรื่องประโยชน์ของชาติ
ค่ะ
นะครับแต่ส่วนมากก็จะคุยแล้วก็สัมผัสแล้วผ่านสัมผัสแล้วผ่านเพราะประโยชน์ของชาติกับประโยชน์ของบุคคลเนี่ยมันปัจจุบันมันแยกกันไม่ออก
ค่ะ
เนื่องจากว่ากระบวนการในการสรรหาบุคคลเข้ามาเนี่ย มันไม่โปร่งใส แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเราเปิดโอกาสให้คนที่มีผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ยเข้ามาสู่กระบวนการ
อืม
ตรงนี้ตรงนี้เราก็หวังอะไรไม่ได้เลย
ท่านท่านบอกว่า กระบวนการในการสรรหาบุคคลไม่โปร่งใสเพราะอะไรคะท่านถึงได้ไม่โปร่งใสทำไมท่านถึงพูดแบบนี้
ครับ ก็ผลประโยชน์มันทับซ้อนไง ประโยชน์มันทับซ้อนตอนนี้
อืม
ในในแนวความคิดเรื่องกสทชเนี่ยว่าไอ้คลื่นความถี่เนี่ยมันเป็นมันเป็นทรัพยากรของชาติเมื่อเป็นทรัพยากรของชาติเนี่ยการนำเอาคลื่นความถี่มาใช้ต้องให้ได้ประโยชน์สูงสุด
ค่ะ อืม
ประโยชน์ตกต้องกับสาธารณะมากที่สุด
ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่มันถูกกำหนดในรัฐธรรมนูญทั้ง สี่สิบ และ ห้าสิบ ในรัฐธรรมนูญ ห้าสิบ เนี่ยกำหนดให้นอกจากมีการเลือกคณะกรรมการกสทชแล้วเนี่ย ก็ยังมีการเลือกคณะกรรมการอีกชุดหนึ่งซึ่งมีหน้าที่ตรวจสอบการกระทำของการปฏิบัติราชการและการบริหารงานของกสทชเนี่ยโดยคณะกรรมการชุดหนึ่งซึ่งเลือกมาจากสมาชิกวุฒิสภา
ค่ะ
นะครับตอนนี้ก็ยังค้างอยู่
อืม
มีทั้งหมดห้าสาขา นะครับสาขาโทรทัศน์
ค่ะ
วิทยุแล้วก็โทรคมนาคมนะครับสามสาขาแล้วก็จะมาจากสายคุ้มครองบริโภคและมาจากสายสิทธิมนุษยชน
อืม ค่ะ อืม
ฉะนั้นห้า ห้าสายเนี่ย ในสามสายจะควบคุมเรื่องด้านเทคนิค อีกสองสายจะควบคุมด้านกฎหมายเรื่องคุ้มครองบริโภคนี่คือหลักการที่เราจะเกิดขึ้นแต่ปัจจุบันเนี่ย ทางทางวุฒิสภาเนี่ยก็ยัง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 ตรวจสอบคุณสมบัติอยู่
ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ผู้สมัครเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ย มาจากส่วนของกสทช
อืม
มาจากสำนักงานเลขาอะไรทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งปกติแล้วนะถ้าเราเข้าใจในปรัชญาเรื่องระบบการตรวจสอบแล้วเนี่ย คนที่จะถูกตรวจสอบ
ค่ะ
ไม่ควรจะมีมีการเสนอชื่อเข้ามาเพื่อสรรหาเพื่อไปเป็นผู้ตรวจสอบ
อืม ค่ะ
เพราะลูกน้องไปตรวจสอบนายซึ่งเป็นไปไม่ได้
ค่ะใช่
นะครับเพราะบอร์ดเนี่ยก็จะทำงานคุมลงมาทั้งหมดสำนักงานเลขาก็จะคุมทั้งหมดแต่ปรากฏมีการส่งคนแล้วให้คนเนี่ยมาสมัครตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็คือประเด็นอันหนึ่งที่บอกว่าถ้าถ้ากระบวนการในการสรรหากรรมการตรวจสอบเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วอยู่ภายใต้การครอบงำแบบนี้ สิ่งที่เราหวังว่าประโยชน์สูงสุดของประเทศในเรื่องในเรื่องคลื่นความถี่เนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นนี่คือประเด็นที่หนึ่งที่ผมผมให้ให้ให้ความสำคัญ
อืม ค่ะท่าน
ประเด็นที่สอง เรื่องเทคนิคนะครับประเด็นเทคนิคนี้
ค่ะ
สามจี เนี่ย ถามจริงๆนะวันนี้มีใครรู้มั้งว่า สามจี คืออะไร
นั่นน่ะสิคะ
ไม่มีใครรู้นะครับแล้วเมื่อไม่มีใครรู้เนี่ยเรากำลังพูดถึงสิ่งที่เราไม่รู้
ใช่ ค่ะ
ครับ
สิ่งที่ฝันผมบอกเล่าเล่าเรื่องผีฆ่าเรื่องผีอ่ะ
อืมอืม
ซึ่งมันไม่รู้นะฮะจริงๆวันนี้นะฮะ องค์ความรู้เรื่อง สามจี ว่า สามจี ทำงานยังไง
ค่ะ
นะครับมันต่างจากโทรศัพท์ธรรมดายังไง สองจี ยังไง หนึ่งจี สองจี ยังไง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ มันต่างจากทีวีโทรทัศน์ยังไง
อืม
ไอ้ สามจี เนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้ว สามจี ก็พูดเหมือนโทรศัพท์
ค่ะ
พูดไปพูดมาได้
ใช่
แล้วก็เห็นรูปส่ง
อืม
ค่ะ
รูปได้
ค่ะ
ใช่ไหม กระบวนการอย่างนี้ใช่ไหมประชาชนรู้ไหม
อืม ไม่รู้
รู้พูดอย่างเดียวว่า สามจี
ค่ะ
อาจารย์หมอบอก สามจี เทียม
อืม
สามจี เทียมยังคิดตังค์
ค่ะ
อ๋อคิด
อ่า
แพงด้วย
ตังค์
พอพอพอ สามจี เทียมคิดตังค์ ประเด็นมันก็ต่อ
ครับ
ค่ะ
ประเด็นเทคนิคก็ยังไม่ตกผลึก นะครับ ประเด็นเรื่องคุ้มครองผู้บริโภค ก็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 ไม่มีการพูดถึง
อืม
ค่ะ
หลักการสำคัญก็คือผู้บริโภค ทุกคนเนี่ยต้องรับการคุ้มครองอย่างอย่างเที่ยงธรรมนะฮะไม่ใช่บอกว่าให้คุณกดแล้วผมผมผมตั้งตั้งตั้งไอ้โปรแกรมไว้ตัดตัดไปแล้วเก็บตังค์
ค่ะ
ตัดแล้วเก็บตังค์
พอโทรปุ๊บเก็บตังค์ปั๊บ
แล้วก็ที่เลวที่สุดนะเลวที่สุดนะในการประกอบวิชาชีพก็คือว่าทำไมรู้ไหมฮะ
ค่ะ
คุณเล่นส่งข้อมูลมา ไล่ผมก็เปิดเข้าไปอ่านแล้วคุณก็เก็บตังค์ผม
อืม ค่ะ
ผมก็งงๆไว้ทำไมบางบางเดือนไม่ได้ใช้เลยทำไมตัวเลขตั้งเยอะตั้งแยะ
ใช่
นะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่ทางกสทช.เองนะน่าจะให้น้ำหนัก
ค่ะ
และก็ตรงนี้ต้องให้ข้อมูลด้วย
ไปหลอกขายซิมไม่ใช่
ค่ะ
แจกซิมฟรี
แจกซิม
แจกซิมฟรีไอ้คนได้รับก็ไม่รู้
อืม
ค่ะ
เขาก็ถ่ายบัตรประชาชน
อืม
แล้วซิมยังไม่ใส่เครื่องเลย
ครับ
คิดตังค์
เยอะคิดตังค์ละ
คิดตังค์แล้ว
คิดตังค์
กระบวนการจัดการของกสทช.เอง
ค่ะ
กระบวนการจัดการขององค์กรนี้เองเนี่ย ไม่มีการพูดให้ชัดเจน คุณไม่ได้สื่อออกมาเลยนะคุณไม่เคยใช้เวลาเนี่ย
อืม ทำความเข้าใจประชาสัมพันธ์
ช่อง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 ข่าวช่องอะไรทั้งหมดนะอย่างสื่อดาวเทียมคุณก็ไม่เคยให้ข้อมูลว่า
ค่ะ
คุณเป็นองค์กรทำอะไรเรื่องอะไรคุณมีงบประมาณตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่เอาออกมาใช้นี่คือสิ่งที่เราเราเราเองเราเองไม่ไม่สบายใจ
ค่ะ
นะไม่สบายใจมากๆนะครับเอ่อ
อืม
เท่าที่เราเท่าที่เท่าที่ที่ผมรู้มานะครับ เอ่อ เราเองเนี่ยเรามองข้ามสิทธิการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร
ค่ะทำยังไงคะท่าน
สิทธิการรับรู้ข้อมูลสำหรับประชาชนเนี่ยประชาชนเนี่ย หลักการนำรัฐธรรมนูญ สี่สิบ บอกว่ารัฐบาลมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรเนี่ย
อืม
ประชาชนก็ต้องมีข้อมูลข่าวสารอย่างนั้น
เท่าเทียมกับที่รัฐบาลรู้
เท่าเทียมกันแต่พอ
ค่ะ
ห้าสิบ เนี่ยมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปแต่แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย right to know หรือสิทธิรับรู้ข้อมูลข่าวสารเป็นพื้นเป็นสิทธิพื้นฐานที่ประชาชนต้องรู้
ค่ะ
นะครับผมก็ก็ถามว่าวันนี้ เมื่อตอนได้ได้ข่าวว่าอาจารย์สุรพลทวีชัยการนะครับซึ่งเป็นกรรมการกสทชท่านหนึ่งเนี่ยท่านบอกว่าต่อไปนี้ถ้ามีการประชุมกสทชเนี่ยนะฮะ
กสทชค่ะ
หรือกทช
อืม
นะครับหรือคณะกรรมการใดก็ตามที่ขึ้นตรงกับคณะกรรมการชุดนี้
ค่ะ
ท่านบอกท่านจะถ่ายทอด